เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ตำบล หนองโพ ตำบลหนองโพ ไม่ไกลไม่ไกล แป๊บเดียวเท่านั้น หนองโพก็ที่เราไปทานอาหารกันนั่นไง ใช่ไหมที่เป็นร้านอาหารใน ญาติของไอ้หนุ่มอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยไป
เราไปนั่งทานอาหารด้วยกันอยู่ ที่เราเสร็จตัดผมแล้วเราก็นั่งทานอาหารด้วยกันนะ ว่าร้านอาหารป่า เราก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> ผมต้องข้ามสะพานเป็นนู่น จะไม่ได้เลี้ยวไปทางชัยภูมินะจะข้ามสะพานไป มันตีเส้นใน เส้นที่ไปขอนแก่นเส้นใน ฆ่าใคร
ตึกทหารมันอยู่ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละ ตึกไอ้ ชั้นล่าง ข้างบนนี่เป็นเสริมสวย
อีก50 เมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้นี่เห็นอาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้อยู่นะเขารอใครก็ไม่รู้ เห็นว่า
ตรงไหน
เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
อีก 200 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
น่าจะไปก่อนเรามานิดนึงแล้วเราเดินมาไม่เห็นอาจารย์เลยใช่ไหม
เออ
แสดงว่าแก
หนูเดินไปเข้าห้องน้ำมาด้วยแหละเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ อาจารย์ก็เพิ่งไป แสดงว่ารอรถไอ้หนุ่มให้หนุ่มมารับเลย ทางแคบทางแคบปึ๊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 บ นี่สวนมา
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
บอกละเอียดเลยทีนี้เบรก <laughs> ตอนไม่บอกนี่ไม่บอกเลยแค่เบี่ยงขวาเล็กน้อยก็ยังนั่นนะ ที่ยังบอก
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
นี่40เอง เห็นแกไลน์ในกลุ่มเรียนแฟชั่นด้วยว่าใครอยู่ใกล้ก็มาได้เลย
หืม
เห็นแกไลน์บอกกลุ่มแฟชั่นอยู่
ว่า
ว่าไปบ้านโพวันเนี้ยตำบลบ้านโพวันเนี้ย
อืม
ถ้าใครอยู่แถวๆนั้นก็มาตัดได้เลยประมาณ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
เขาให้เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์จะไปชวนเขาทำไม
ก็ยังว่าอยู่ <laughs> ใครเขาจะมาใช่ไหม บางทีเขาไม่มานะ ติดงานครับ
คนเรียนเยอะไหม
22นะ
เหรอ
ขับต่อไปบนถนน
เรียนรู้
22
มิตรภาพหน้าบ้านอีก
เรียน
ฮะ
3 กิโลเมตร
เรียนรู้เรื่องไหม
เรียนรู้เรื่องไหมเคก็อัดวันเดียวแล้วก็ไปออกหน่วยเลยอะเรียนวันเสาร์
เหรอ วันอาทิตย์ก็ไปออกหน่วยเลย
รู้ อ่า ก็ไปออกหน่วยเลย
เรียนแต่กี่โมงยันกี่โมง
ตั้งแต่9 โมงจนถึง4 โมงเย็น
อ๋อ
เรียนปุ๊บก็ออกหน่วยปั๊บเลย
เรียนเรียนวันเดียวอะนะ
เรียนวันเดียว
วันแรกก็คืออยู่ยัน4 โมงเย็นเลย
ใช่ ก็สอนรวบรัดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย วันเดียวก็ส่งนักเรียนเลยส่งไอ้นี่เลย ส่งที่จะตัดเลยลองทรงนู้น
ลงทรงสูง
ลองทรงสูง แกก็ สอนรวบรัด เสร็จปั๊บก็คือวันอาทิตย์ก็ไปออกหน่วยเลย แต่รู้สึกว่าครึ่งครึ่งเลยครึ่งนึงก็คงเป็นมาแล้ว
อืม
อีกครึ่งนึงก็เหมือนใหม่ๆเลย ยังปรับปัตเตอร์เลียนไม่เป็นยังงงๆอยู่อะ แต่คนที่เขามาสมัครเขาคิดว่าสอนตั้งแต่แรกไง แต่หลักสูตรแกเหมือนว่า เป็นหลักสูตรพรีเมียม ก็คือเป็นแล้วมาหัด
อืม
มันก็เลยมีครึ่งครึ่งไงไอ้คนไม่รู้เรื่องอะไรมันก็จะงงๆแกก็บอกว่าไม่ได้อ่านในใบไอ้เขารับเหรอเขาเขียนไว้อยู่ ว่าต้องเป็นมาก่อน แต่พี่ก็ไม่เห็นนะว่าเขาระบุในใบสมัคร แต่ใบสมัครไม่มีอยู่แล้วล่ะแต่ใบที่เขาประกาศอะประกาศรับอะ แกก็ถามย้อนว่าเอ๊ะแล้วคนรับสมัครเขาไม่ถามเหรอ เพราะบางคนมาแบบเพียวๆเลยไม่เป็นไรเลยไง แล้วเรียนวันเดียวออกหน่วยอย่างเงี้ย ก็ทำไม่เป็นเหรอ เราต้องเข้าไปเส้นไหนเข้ามันออกได้ไหมเนี่ย อ๋อเส้นนี้ออกได้อยู่แล้วนี่หว่า เส้นนี้ออกได้อยู่แล้ว เพราะเราจะขึ้นสะพาน มันไม่เป็นหรอคนที่ไม่เป็นมาเลยแล้วมาเรียนพรีเมียมเลยอ่ะมันก็เสียตังค์ฟรีเลย1,000 กว่าบาทอ่ะ
อืม
แต่ความคาดหวังคนมาเรียนนะก็เหมือนอยากได้ความรู้ไปคือทำได้เลยไง แต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้
อีก 500 เมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลข 2
ของเรานี่ยังเรียนอะไรนะลูกปุ่มลูกโป่งยังโกนลูกโป่งใช่ไหม ของอาจารย์ไม่มีอ่ะโกนขวดน้ำอ่ะ
อืม
ขวดน้ำเสร็จก็ วันอาทิตย์ก็ออกหน่วยเลย
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลข 2
หลักสูตรพรีเมียมก็ต้องคนเป็นมามั่งแล้วหน่อยนึง พรีเมียมแฟชั่นนะหลักสูตรก็ชื่อว่าแฟชั่น
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2 อีก 4 กิโลเมตร
จะเห็นเขา ให้ซื้อหัวหุ่นกันอยู่นะ ได้เล่นหัวหุ่นแหละดูแล้ว หุ่นก็แพงนะไม่ใช่ถูกๆเนาะ ตัวนึงอาจารย์ขาย300กว่าบาทเลยมั้ง ของเรามีอยู่ตัวนึงใช่ไหมหัวหุ่นนะ
อืม
ของเราคนละตัวใช่ไหม
ใช่
แต่ซื้อกับอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
300ใช่ไหม380ใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใน Lazada ดีกว่า มัน180เองของ ที่ตู้ซื้อมาต้องถามไลน์แกก่อน จะไม่ไปทางนี้เลย ต้องไปทางขอนแก่นนะ ขึ้นสะพานนี้ นู่นอ่ะเลยสี่แยกไอ้อะไรนะไอ้โคกสูงที่เราไปนู่นอ่ะ เริ่มหนาว ของเราก็ขยันดีเนาะไม่ขาดเลยเนาะ
ใคร
ของเรา
โอ้หนูก็ขาดที่เด้อหาว่าไปวันไหนขี้เกียจก็ไม่ไป
ไม่ไปนะ คนก็คงขี้เกียจเยอะอยู่เหมือนกันนะมั้งดูเนาะ พักหลังมาเห็นไปน้อยมากเลย บางทีมันเรียนไม่ได้เอาไปใช้ ไม่คิดจะเอาไปประกอบอาชีพอะมันก็ขี้เกียจอะ ไปก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยสอนอะไรใช่ไหม ไม่ค่อยได้สนใจก็เลยขี้เกียจเลยนะ บางคนเขาเปลี่ยนเป็นแล้วเขาก็ ไม่ค่อยชอบเลยนะ ตัดมาอาจารย์ก็ไม่ได้เดินมาดูสักที ไม่รู้ว่าเราถามบ่อยจะรำคาญเราไหมเราก็ไม่รู้นะ ไปอีกเยอะ แต่มันให้เลี้ยวใกล้ๆเลยแต่พี่จะไม่เลี้ยวเพราะว่ามันเป็นทางเส้นเล็ก พี่จะไปตามมันนะไปตามมันจะหลง แสดงว่าทางเส้นนี้มันเลี้ยวตรงนี้ เราจะไปลองตามมันดูว่า ไฟแดงพอดี
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่มิตรภาพซอย 2
เลี้ยวขวาก็แสดงว่าไฟแดงนี้ สำคัญว่าซอย2มันอยู่ตรงไหนเท่านั้น ซอยด้านหน้าเปล่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่มิตรภาพซอย 2
ซอยรถมานี่ว่าลองไปดู แสดงว่าซอยรถมานี่ ซอยรถมานี่ อันนี้มันศูนย์ปฏิบัติธรรมโคราชนี่นะ
อืม
ของเราอยู่ลพบุรีทำอะไรนะอยู่ร้านเสริมสวยใช่ไหม
อืมหนูเรียน
อ๋อเรียนใช่ไหม เรียนอะไรปวชปวสนะ
ใช่
พัฒนนิคม แล้วก็อะไรนะ นิคมอุตสาหกรรมสร้างตนเอง แถวนั้นจะเขาจีนแลหนองถ้ำใช่ไหมเราอยู่แถวนั้น ลองไปดูที่เส้นนี้เพิ่งไปครั้งแรก
ขับต่อไปบนมิตรภาพซอย2อีก800 เมตร
บอกว่าอีก800 เมตรซอย2ทำไมมาดูโค้งๆนะ สุภาลัยทางเข้าสู่หมู่บ้านสุภาลัย ทางเส้นนู้นก็เหมือนกันเข้าไปก็จะเป็นเส้นแบบนี้เหมือนกันแหละทางแบบนี้ แต่จะเลยไปหน่อย ตรงสามแยกโคกสูง เรียนปวชนี่เรียนกี่ปีนะ3ใช่ไหม
อืม
3แล้วก็ต่อด้วยปวสอีก2 5เอ๊ะมีน้ำมีหนองน้ำอยู่ตรงนี้ไหมน้ำดีจังเลยเนี่ย
อีก300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบุญมาประเสริฐ
บุญมาประเสริฐ บอกว่าให้เลี้ยวขวาใช่ไหม เลี้ยวขวาที่บุญมาประเสริฐ ขวาด้านหน้านี่เหรอ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบุญมาประเสริฐแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่มันเป็นทางรถไฟหรือเปล่า มันใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนโยธาธิการแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนโยธาธิการ
เฮ้ยทำไมมีข้ามสะพาน
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ไม่รู้
เออ งงเลยมีข้ามสะพาน งงกับมัน เฮ้ยมันเป็นเกือกม้าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เอาไป โอ้ทางรถไฟ ข้างหน้าทางรถไฟมันตรงมาไม่ได้มันต้องยูเทิร์น เออแต่ทางรถไฟมีสองรางนะ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ
เลี้ยวซ้ายเข้าโยธาธิการ ไม่เลี้ยวซ้ายเข้าโยธา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการแล้วเลี้ยวซ้าย
เอ๊ะแล้วมากลับรถนี่หว่า มันใช่ไหม
ใช่
ตรงไปก่อนใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนบุญมาประเสริฐแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบุญมาประเสริฐ อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังถนนโยธาธิการ
ระวังรถลื่น ชืบชืบชืบระวังรถลื่น อืมทำไมงง ไปแล้วไม่ให้หักไปทางโน้นอีก
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนโยธาธิการแล้วเลี้ยวขวา
เอ้า
เอ้า
เข้าสู่ถนนโยธาธิการ
มันมาที่เดิม หรือเราต้องไป อันไหนวะ มันมาที่เดิมแล้วเนี่ย
ใช่มันมาที่เดิม
หรือเราข้างล่าง ลองดูข้างล่างสิ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนโยธาธิการ ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
เนี่ยบุญมาประเสริฐอ่ะ ที่คงหาทางออกกันแล้วดูแล้ว เขางงมากเลย เนี่ยบุญมาประ
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาไปยังถนนบุญมาประเสริฐ
เนี่ยบุญมาประเสริฐ <laughs> ตาเรามาหลง ไม่เป็นไรนะหลง เออไม่น่ามาเลยว่าไอ้เส้นเนี้ย ก็มาแล้วมันให้มาที่เดิม ดูดิเนี่ยมันมาที่เดิมอยู่มันเป็นวอก มาที่เดิมอีก เนี่ยถนนบุญมาประเสริฐอะ
เลี้ยวขวาไปยังถนนบุญมาประเสริฐแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบุญมาประเสริฐ
ถ้าไม่ได้เราต้องกลับออกทางใหญ่
เลี้ยวขวาไปยังถนนบุญมาประเสริฐแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบุญมาประเสริฐ อีก100 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนจันดี เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนจันดี
นี่ถนนจันดีใช่ไหม เออ งงเลยเว้ย นี่
นั่นน่ะถนนใหญ่นะ
นี่
อีก300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่มิตรภาพซอย2
ซอยสองก็ที่เรามา เว้ยตาย เขียนแต่พี่ตู้บอกว่าโอ้มาหลง แสดงมันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่เข้าหมู่บ้านเขา โอ้ ได้ยินแต่พี่ตู้ว่า หลอดจะมานะเส้นนี้มันหลงหลงจริงๆ
เลี้ยวขวาเข้าสู่มิตรภาพซอย2
เนี่ย สุภาลัยเหมือนเดิมเนี่ย ตาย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  กลับไปเส้นใหญ่ดีกว่างั้นเนาะเพื่อไม่หลง ถ้าไปมันก็จะไปเส้นไอ้นี่เหมือนเดิมอีก ตาย บ้าบอคอแตก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข2
ของเรายังไฟแดงอยู่ใช่ไหม รอไฟเขียวกัน บ้าบอคอแตกโอ้ยตาย วนไปก็เป็นที่เดิมอีกกันน่ะ มันอะไร คุณพี่ตู้บอกว่าแกเข้ามาเคยมารอบนึงโอ้อย่ามาเลยหลง หลงจริงๆ เขียวยังของเรายัง ไม่เขียว
เขียวแล้ว
เขียวแล้วป้า เส้นใหญ่ดีกว่าโอ้ยตายไม่น่ามา <laughs> มาแล้วทำให้ตัวเองหลง มันหลงมันหลง เอ๊ะเราปิดเทอมอยู่หรือยังไง มันยังไม่ได้ปิดเทอมนี่
หนูเรียนจบแล้ว
เหรออ๋อ <laughs> ก็ยังว่าอยู่ นึกว่าเรากำลังเรียน หนูเรียนจบแล้วเนาะ นี่ต้องมาทางนี้ของเรา ไปทางนี้ ก็สลงอยู่ ไปขับมาวนมาที่เดิมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ละ พี่ไม้ ตู้แกดูแลพ่อแม่ดูแลแม่แกแม่แกไม่สบาย90 กว่าแล้ว นี่คือเรื่อง
ฮัลโหล ไปแล้วกำลังไป จะถึงแล้วมากับพี่หิรัญ ไม่ไกล
สิบ
10 โล
10 โลเลย
แล้วพี่เอามายัง อ่าโอเคโอเค
มา10 โล โอ้คนละเส้นไอ้นู่นเราไปเส้นโคกสูงทางนู้น
อืม
แต่นี้เราก็ต้องมาเส้นนี้เส้นขอนแก่น ไปข้างหน้า หน้านู้น
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
เลี้ยวขวาไฟแดงมาก
ใช่
มันปิดหรือเปล่าไฟแดง
หืม ยังมีคนรออยู่นะ มันมีคนรออยู่นะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
อ๋อ
ได้อยู่ ก็ออกตัวช้า นี่มาไฟแดงใหญ่นี่ถึงจะไม่หลงมันไปก็หมู่บ้านนั้นหลงชิบหายไป <laughs> ขับไปขับมาวนมาที่เดิมนี่มันไม่ใช่ ถ้าเราไป
ขับต่อไปบนถนนมิตรภาพอีก 3 กิโลเมตร
มันชื่อถนนมิตรภาพเหรอถนนนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นถนนชนบท ปรับศูนย์กลาง ตำบลบ้านโพ ผ่านบ้านแสนเมือง ความ20กว่า ต้นตาลรีสอร์ท โรงเรียนบ้านหนองบัว นี่ใช่ไหมโรงเรียนเราอยู่ด้านหน้านี่
น่าจะ
น่าจะด้านหน้า
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
เอา เลี้ยวขวา
อ๋อบ้านโพนี่
ตำบลบ้านโพ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ทางก็ปิด เข้าทางนี้ ทางออกทางเข้า เราก็เดินไปนู่น ซัดใส่ร่มนี่เลย โอเคถึงแล้ว โอเคไป
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา